สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะนำมาดูนะครับ บรรยากาศ การลงข่ายลงมองของพี่น้อง ชาวลำตะคองนะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ฝั่งทางนี้นะครับจะเป็นท่างอย นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ให้พี่น้องเราชาว YouTube ได้ดูกันนะครับ บรรยากาศยามเย็น ครับ วิธีการลงมองลงข่ายนะครับ สวัสดีครับ เราจะพาไปดูปลานะครับ พี่น้อง YouTube ได้ดูกัน นี่ปลาช่อนใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่กว่าแขนผมอีก นี่ครับ นี่ติดเบ็ด อีกตัวหนึ่งจะอยู่ตรงไหน ครับ บรรยากาศยามเย็น
ไปเรือรั่ว
สีหนุ่มนางรองทำได้หลายอย่างครับ ปลากับเขาก็น่า <laughs> พี่น้อง อากาศดีดีครับ หาปลาด้วยครับช่วงนี้วันนี้ไม่ได้เล่นงานครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับไปเล่นงานนะครับ ให้ได้ชมกัน ก่อนตะวันจะตกดิน